แล้ว
ไปว่างบ่เพื่อน
ว่าอะไรบ้าง
อยู่ไส
อยู่ห้องเนี่ยแบบ
เออ ไปรบกวนจักหน่อยวะ
ไปไหน
แม่ง เมื่อคืนที่นั่งรถมานำกันไหม
อืม
กูไปแทงบอลไว้วะ
หึ
กูไปแทงบอลไว้ เมื่อคืนน่ะที่นั่งรถมาน่ะ
เออ
เบิดบัญชีได้สี่แสน
แม่นติ
อืม
เออเออแล้วจะไปใช้ทางไหน
บ่กูบัดที่นี่ <coughs> บัญชีเขาสิมาตรวจไหม บัญชีมันเหมือนสิมาอันนี้ บัญชีไหม
ของวิชาบ่
บ่บ่บ่บัญชีเขาสิมาเบิ่งบัญชีบัดที่นี่ คันสมมุติเงินกูมันหายออกไปแบบแบบ
อืม
บ่มีร่องรอยบ่มีใช้จ่ายนั่นนู่นนี่แหม
อืม
คือเขาก็สิเห็นจั่งซี้แหมแล้วกูก็บ่อยากให้แม่กับพ่อกูเห็นจั่งซี้แหม
เออได้ เอาไปเขาไปก่อนบ่
เออ เออแม่นกูขอยืมไว้ก่อนกูแต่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 ว่าบ่รู้ว่าอาทิตย์ภายภายในอาทิตย์นี้ล่ะบ่รู้มื้อใด
เออ
กูไปรบกวนมึงจักหน่อยได้บ่วะ
เออได้ไม่เป็นหยัง
ได้แท้บ่นี่สี่แสนเลยเดะ
โอ้ ได้แท้ บ่ยากนั่นเนาะ
แม่งกูคิดหลายว่ะกูบ่น่าเล่นเลยว่ะ
มึงไปเรียนครูมาบ้านจ้ะ
แม่น
อืม
โอ้แม่นอยู่อีกต่างหากโอ้
อืม เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวของกูเข้าไปก่อน
บ่อยากให้เพิ่นบ่สบายใจซั้นเดะ
เออ เออเราก็เช็คของมึงบัญชีกับอยู่ทางบุญคือกันแม่นบ่
แม่น
อืม
แล้วมึงบ่ได้ใช้อิหยังแม่นบ่นี่ภายในอาทิตย์นี้
บ่มี
อาอาทิตย์เดียวนี่ล่ะบ่ได้เกินนั้นดอก
ได้ได้ได้สบายมาก
อืมอืม
เดี๋ยวมึงก็ส่งเลขมา
อืมมึงสิโอนตอนใดนี่
จะเข้าก็ได้กูได้เบิดเออ
อืมแล้วซั้นเดี๋ยวกูส่งเลขกูส่งเลขบัญชีไว้แล้วกัน
ส่งเลขมาก็ได้ เออเออโอเคโอเค
โอ้ขอบใจหลายเพื่อนเกรงใจอยู่เดะนี่
เอาไปหยังได้อยู่ โอเค
โอนมาสี่สี่แสนเดี๋ยวกูว่าสิเอาไปต่อทุนให้มันได้หลายจักหน่อยซั้นเดะ
บักสัตว์ ไอ้ต่อไถ
บ่ มึงเออมึงโอนมาโลดกูสิ บ่คันสมมุติเอากูให้มึงสี่แสนห้าก็ได้ จั่งซี้นะเพื่อเอาไปต่อทุนให้มันได้คู่แลงนี่ล่ะ
เอออย่าไปลงหลาย
นั่นล่ะเดี๋ยวเผื่อแบบสมมุติกูได้กูได้มามันก็สิเป็นแปดแสนกูให้มึงสี่แสนสี่แสนห้าสี่แสนห้าหรือห้าแสนก็ได้กูให้ดอกดอกมึงเลยในมื้อหนึ่ง
ๆเออมึงก็อย่าไปลงเล่นหลาย จังหวะมาขึ้นมีหยังมาขึ้น
เออ
เออโอเคแบบ
เข้าใจ
แล้วก็ ตัวกู
<laughs>
ตัวกู ตัวกูนี่กูบอกแล้ว ว่ากูสลาดอยู่นี่
กูจะ กูสลาดมาดิมาตอน
กูว่า <laughs>
เพื่อน
มา
มึงคือใจดีกับกูแท้
เว้ยบ่เคยมีเรื่องเงิน
โอ้โห กูถ่ายคอนเทนต์เพื่อน
กูว่าแล้วมึงนี่บ่สิเล่นเล่นปั้นสี่แสน
<laughs> เป็นอย่างมึงว่ามึงว่ากูขี้งกปานนั้นติ
มึงบ่เล่นฮอดสี่แสนดอกประมาณหามึงมึงก็หลายแล้ว
<laughs> โอ้โห คนทั้งประเทศรู้หมด
<laughs> สัตว์เลย
ขอบใจมึงหลายๆเด้อเพื่อนเด้อ
สัตว์ว่าแบบสัตว์นี่ละ
โอ้ยเป็นคำอวยพรและคำขอบคุณที่ดีมากคำว่าบักสัตว์นี่
<laughs>
เออกูถ่ายคอนเทนต์เพื่อนขอบใจที่
เออ
ที่ยามกูทุกข์ยากก็บ่ลืมกูเด้อ อืมเดี๋ยวเลขเลขเลขบัญชีกูก็สิส่งไปโอนมาคือเก่าหั่นล่ะที่ว่าสิโอนนั่นล่ะ
เออ เออเออขึ้นมาสี่แสนหาแล้ว
<laughs> เออเอาเข้าใจอะไรเพื่อนแรงนี่เจอกันงาน
เออเออไปเดี๋ยวสักหน่อยกูจะออกไป
เออเออเออรักมึงนะเพื่อน บ๊ายบาย
โอเค
เออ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  นี่คือครับความเป็นเพื่อนเห็นไหมผมคุยกับพี่ป๊อปไว้ว่าจะยืมไปไปแค่แสนเดียวใช่ไหมต้นคลิป
ใช่
เมื่อกี้ยืมไปเท่าไหร่
ซี่บ่
สี่แสน